ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Bond 100 ปีไร้ดอกเบี้ยเนาะ mar-a-lago accord อันนี้มีข่าวมาสักพักหนึ่งแล้ว2อาทิตย์2-3อาทิตย์แล้วว่าแบบว่าเอ้ย ช่วงสงครามการค้าเนี่ย เขาจะแบบว่านัดให้แต่ละประเทศไปเจรจา แต่พอไปเจรจาปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องไม่ถ้าเกิดเอาข่าวแว่วๆก็คือไม่ศูนย์ไปศูนย์กลับก็อาจจะต้อง ซื้อ Bond 100 ปีไร้ดอกเบี้ยบางคนหรือคนไทยเองอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเนาะจริงๆแล้วมันก็มีชื่อเรียกของมันเนาะว่าเป็น Zero Coupon Bond Zero Coupon Bond นี่มันคืออะไร มันคือ Bond ที่ มีราคาที่หน้าตั๋วตอนที่ครบอายุอ่ะ จะบอกไว้เลยว่าเมื่อถึงวันไถ่ถอนเนี่ยจะได้เท่าไหร่ เช่น สมมุติว่า Bond นี้อายุ5ปีเนาะอ่าฮะวันที่ไถ่ถอนจะได้ 1,000 แต่ราคาตอนออกเนี่ย เราอาจจะไปซื้อได้แค่เราอาจจะซื้อลงทุนแค่800บาท800บาทอย่างนี้ เป็นต้นเนาะบางคนยังไม่ค่อย get ว่าแบบเอ้ยแล้ว Bond มันมี ค่าขึ้นลงได้ไง เราอาจจะมาดู พื้นฐานกันอยู่นิดนึงก่อนสมมติวันนี้เป็น day 1เนาะ day 1เราไปซื้อ Bond มา100 100บาท100บาทอย่างเงี้ยเนาะสมมติพอผ่านไป1ปีเนี่ยมูลค่าของ Bond เนี่ยสมมติว่า Bond นี้ดอก2%แล้วกัน Bond นี้ดอก 2%เนาะอันนี้ day 1 day 1ดอก 2%ถ้าเกิดสมมติผ่านไป365วันคือ1ปี ครบ1ปีละ Bond เนี่ยจะมีมูลค่า102บาท หรือภาษาบ้านเราเรียก102บาทรวมทุนแต่ว่า2บาทมันก็คือดอกเนาะ2ตรงนี้ก็คือดอก100ก็คือทุน102บาทแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถือไปอีก1ปีเป็น Bond อายุ2ปีใช่ปะ อย่างเงี้ยเราก็จะได้200บวกไปอีก4บาทจริงๆมันต้องทบต้นไปนิดนะ204บาทมันถึงจะคุ้มอย่างนี้เนาะ Bond อายุ2ปีก็จะมีมูลค่า204บาทซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นตลาดที่อเมริกาเนี่ยบางคนจะคิดว่าแบบฝากสเต็กล็อกลืมหายไปเลย Bond ที่อเมริกาเขาขายได้นะขายแบบซื้อขายกันเองได้งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วว่าตรงเนี้ยถ้าเกิด100มูลค่า Bond มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแล้วถ้ามันเป็นแบบ100ปีอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเนี่ยแบบ100ปีจริงๆมันคือยังไงอ่ะมันก็คือแบบดอก Bond ตรงเนี้ย ดอก Bond ตรงนี้มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยขึ้นไปเรื่อยๆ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 ซึ่งมันก็จะมีข้อดีข้อเสียเนาะจริงๆแล้ว เรื่องเนี้ยมันคนทั่วไปอาจจะแบบไม่ค่อย get ว่าแบบว่าไม่ค่อย get ว่าเอ้ยเราจะซื้อ Bond แบบนี้ไปเพื่ออะไรเพราะมันเหมือนกับมันไม่ได้เงินปันผลแต่ว่าข้อดีคือมันสามารถ ล็อก value ได้ล็อก value ตอนเมื่อถึงครบกำหนดวันไถ่ถอนสมมติอันนี้ติน ไปศึกษาเกี่ยวกับพวก fund manager ต่างๆมาดูเนาะคือมันเหมือนกับว่าสมมติว่า fund ของตินเนี่ย Fund ของตินนะ อ่ะล็อกผลตอบแทนอ่ะอาจจะสมมติคล้ายๆวายุภักษ์ก็ได้ที่มีการล็อกผลตอบแทนอะเนาะสมมุติว่า 5%ต่อปีเนาะแต่ว่า คนที่เขาเข้ามาฝากปุ๊บเนี่ยจะได้ 5%ต่อปี ซึ่งไอ้ 5%ต่อปีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการบริหารของแต่ละกองทุนเนาะสมมุติว่าตีมีตังค์ 100%แล้วกันอ่ะมีคนฝากตังค์ตีมา 100% 100% อ่ะ 100%เสร็จปุ๊บตีอาจจะแบ่ง 80 20อ่ะ 80 20 นี้เนาะ 80 เนี่ยไปหาตราสารหนี้อะไรก็ได้ ต่างประเทศที่ไหนก็ได้หรือให้ยืมอะไรก็ได้ที่เราบริหารความเสี่ยงได้ แต่ว่าได้ผลตอบแทนเยอะกว่าเนาะ 80%เนี่ยอาจจะได้ผลตอบแทน 6%ต่อปีนะ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยไอ้ 5%ต่อปีเนี่ย สมมติมีคนฝากติน100 ล้านแล้วกัน ถึงเวลาครบ 5 ปีตินจะต้องจ่ายไปทั้งหมด 5 5 25 แล้วกัน 125 ล้าน นี่คือผลตอบแทนที่นักลงทุน ได้รับหรือกองทุนสัญญาว่าจะชำระหนี้ เออ ไม่ใช่ชำระหนี้ดิ สัญญาว่าจะแบบว่า ให้ นักลงทุนนั้นสามารถถอนไปได้ก็คือ 125 ล้านบาทเนาะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมติตีไปหาผลตอบแทนที่เยอะกว่าได้ มันจะเหลือตัว เงินก้อนที่เอามาลงทุนฟรีๆเนาะ หรือตรงนี้จะเอาไปเก็งกำไรที่มันเสี่ยงขึ้นมาได้ตรงส่วนของ 20%บางทีอ่ะ ไอ้ Zero Coupon Bond เนี่ยมันเลยเหมาะกับภาคจะเรียกว่าไงดีอ่ะภาคกองทุน ซึ่งหลาย ๆ กองทุนเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้เงินปันผลเนาะไม่ได้อยากได้เงินปันผล แต่ว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดมันมีระยะเวลาจำกัด แล้วเท่านี้สมมติ 5 ปีหรือว่า 10 ปีหรือ 30 ปีเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่กันแน่แน่นอน เพราะว่าอัตราดอกเบี้ย Bond อ่ะถ้ามันยาวไปอ่ะแล้วมันมีการแบบว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยลดอัตราดอกเบี้ยขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันก็จะทำให้ประเมินผลกำไรของตัวตราสารหนี้ที่เราฝากไว้อ่ะมันฝากได้ยากเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่คนไทยไม่ค่อย get เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ real yield เนาะ real yield หรือ real yield ละกันอ่าฮะจริงๆมันเรียกได้สองชื่ออ่าฮะ real yield ก็คือผลตอบแทนนะ หักลบด้วยเงินเฟ้อเนาะเงินเฟ้อ เงินเฟ้อหักด้วยเงินเฟ้อ ซึ่งคนที่เขาอ่านเกมออกเรื่องนี้คนที่เขาอ่านเกมออกเรื่องนี้สมมุติว่าต่อให้ได้ผลตอบแทนเนี่ยเท่ากับ4.5 แล้วกันนะ อัตราดอกเบี้ย Bond ของ US ตอนเนี้ย เท่ากับ 4.5 ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ100 ปีอ่ะไปเรื่อยๆ100 ปีอ่ะแล้วมันขายได้ในตลาดกันจริงอ่ะ คือขายให้คนอื่นได้อ่ะคล้ายๆเหมือนแต่ละประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะไปซื้อขายกันเองได้ บนกระดาน แล้วก็มีตัวเนี่ยตัวของ ตัวของ Zero Coupon Bond เนี่ยแต่ว่า มันมีแนวโน้มว่ามันจะไม่ทันเงินเฟ้อแน่นอนเพราะว่าเรื่องของกระแส de-dollar เนาะ de-dollarization เนาะก็คือพอเวลามันเสี่ยงว่า มันจะไม่ทันเงินเฟ้อมันจะทำให้ยิวตรงนี้สมมุติว่ายิวตรงนี้ 4.5% เนาะยาวเลยทบต้นเลย100ปีเลยแต่ถ้าเงินเฟ้อมัน 5% บวกมันก็คือตัว real yield ตรงนี้มันจะเป็นผลติดลบมาเรื่อยๆผลติดลบเรื่อยๆซึ่งทีเนี้ยทรัมป์ออกเกมนี้มาเพื่ออะไร <laughs> เพื่อจะได้ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเวียนหนี้ไง ไม่ต้องเวียนหนี้ของตัวเองไงมันจะได้ไม่มีภาระเป็นต้องมาจ่าย cash flow ทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปีสมมุตินะตอนนี้สหรัฐมีหนี้อย่างนี้อยู่ใช่ไหมหนี้แล้วก็ต้องมีภาระเนาะภาระดอกเบี้ย เป็นรายปีเนาะอันนี้ที่ต้องมาเวียนบ่อยๆเวียนบ่อยๆมาปรับเพดานหนี้มาเวียนให้เฟดพิมพ์เงินนู่นนี่นั่นตรงนี้มันจะเวียนบ่อยๆซึ่งตรงนี้มันจะเกิดเป็นรายปีเนาะรายปีแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีตัว Zero Coupon Bond 100 ปีมาปุ๊บเนี่ยซึ่งมันไม่ต้องไถ่ถอนเลยนะคือเอาว่าง่ายๆภาระมันไม่ได้อยู่ที่ตัวของรัฐบาลหรือว่าตัวของเฟดหรือว่าตัวของอเมริกาอีกต่อไปแล้วมันจะกลายเป็นว่า Zero Coupon Bond เนี่ย แต่ละประเทศอ่ะก็ไปซื้อขายกันเองในกระดานใครได้ผลตอบแทนนู่นนี่นั่นใครจะไป arbitrage กับ Bond สั้น1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีก็ไป arbitrage ไป rebalance ไปจัดการกันเองอ่ะก็คือตรงเนี้ย100ปีตรงเนี้ยสหรัฐก็จะปลอดภาระดอกเบี้ยตรงนี้เนาะหรือบางคนอ่ะเขาพอเขาอ่านเกมข้ามช็อตขาดอ่ะเขาจะบอกเลยว่า ไอ้ภาระหนี้ดอกเบี้ยร้อยไอ้ภาระหนี้ดอกเบี้ย100ปีที่สหรัฐไม่มีอ่ะมันคือการรีไฟแนนซ์ การรีไฟแนนซ์ว่าเอ้ย Bond เนี่ยที่จะต้องมาจ่ายดอก1ปี2ปี3ปี4ปีเนี่ยไม่มีแล้ว พอได้ตังจากการขาย Zero Coupon Bond ล็อตนี้ปุ๊บก็จะเอาไปไถ่ถอน Bond ที่ปกติใช้หนี้ไปให้เกลี้ยงเลยแล้วย้ายหนี้อ่ะย้ายหนี้จาก Bond ปกติอ่ะมาเป็น Zero Coupon Bond แล้วก็ไม่ต้องใช้หนี้ไปเลย100ปีซึ่ง พอเวลามันไม่ต้องใช้หนี้ไป100ปีแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนั้นอ่ะ ทุกประเทศอ่ะทำเงินเฟ้อทำเงินบาทอ่อนนู่นนี่นั่นคือทำเงินเฟ้อพุ่งไปหมดเลยอ่ะทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเยอะมากสมมุติตรงนี้เป็น 8% แล้วกัน 8% ปุ๊บยิวมัน 4.5 มันจะไม่ทันเงินเฟ้อ ทีเนี้ย มันเหมือนกับว่าเราจะได้กำไรแต่ตัวเลขจะเรียกอย่างนี้ก็ได้เราจะได้กำไรแค่ตัวเลขเหมือนกับชีวิตของคนที่ทำงานบางคนอ่ะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันได้เงินเดือนเยอะขึ้นนะแต่ทำไมแบบสถานภาพการกินอยู่ใช้จ่ายหรือค่ารถค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่อะไรมันแพงขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เนาะมันก็เลยกลายเป็น อีเวนต์นี้ขึ้นมาเนาะ เผื่อวันหลังมีใคร สนใจเรื่องอะไรก็สอบถามมาได้เผื่อสมมุติมันเวลาเล่าแบบพิมพ์มันซับซ้อนเดี๋ยวจะมาเล่าแบบนี้ให้ฟังโอเคงั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ